ขอสวัสดีเพื่อนๆชาว Nokia Windows Phone ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการเลือกซื้อ Nokia Windows Phone หรือ Nokia Lumia ทุกรุ่นนะครับ ว่าก่อนที่เราจะซื้อเราต้องเช็คอะไรบ้าง ผมขอแนะนำเป็นการเบื้องต้นนะครับ เท่าที่ผมนึกออก ยังไงก็เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์หรือให้ความเห็นเพิ่มเติมได้ว่าควรเช็คอะไรอีกบ้าง เท่าที่เห็นปัญหามาหลายๆอย่างนะครับ ขั้นแรกเราเปิดเครื่องขึ้นมา ลักษณะนี้ อย่างแรกที่นึกถึงก็คือแสงลอดนะครับ หลายครั้งที่เจอปัญหาแสงลอด เก้าสองศูนย์ ก็เจออะไรก็เจอนะครับ เราก็ทดสอบแสงลอด แสงลอดคืออะไรก็คือเห็นไหมครับ อย่างตัวนี้เห็นชัดเจนจะมีไฟแสงลอดออกมาที่ขอบจอนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นตั้งแต่แรกหรือเปล่า เพราะว่าตอนแรกผมไม่ได้เช็คนะครับสำหรับเครื่องนี้ เพราะว่าผมไปซื้อวันแรกเลยไปต่อแถวซื้อในงาน ที เอ็ม อี ที เอ็ม อี นะครับ ก็เลยไม่ได้เช็ค ก็มีแสงลอดไม่มีผลต่อการใช้งานนะครับ แต่ว่าถ้าเราเช็คที่ศูนย์ เราก็เปลี่ยนเครื่องได้เราก็ควรเปลี่ยน อ่า อ่า อันนี้เห็นแสงลอดชัดเจนนะครับมีทั้งด้านบนและด้านข้างนะครับสำหรับเครื่องนี้ ด้านข้างก็มี อันนี้เพื่อนๆก็ลองเช็คให้ดีๆ ข้อหนึ่งผ่านไปแล้ว เรื่องแสงลอด ข้อที่สองที่เจอปัญหาก็คือ ตัวเครื่องไม่แน่นนะครับ หลายรุ่น ไม่ใช่รุ่นที่เปลี่ยนกรอบได้นะครับ รุ่นที่เปลี่ยนกรอบได้ก็อาจจะไม่แน่นเป็นเรื่องธรรมดา แต่ว่ารุ่นที่ Unibody หรือว่าแบบเปลี่ยนกรอบไม่ได้ก็ควรจะแน่นนะครับ ลองกดดู เพื่อนบางบางคนกดแล้วมันมันโปร่งมันไม่แน่น ก็มีปัญหาได้ กดรอบตัวเครื่องนะครับ พวกขอบว่ามันแน่นดีไหมสำหรับเครื่องนี้ไม่มีปัญหาแน่นหนาดีนะครับ อ่า เช็คเรื่องตัวเครื่องไปแล้ว หลังจากนั้นเราก็มาเช็ค dead pixel dead pixel นะครับ ก็คือจุด จุดบอดบนหน้าจอ ซึ่งจุดบอดนี้มันมีหลายสีนะครับ ผมขอก็เช็คดีแล้วกันนะครับ หาจุดบอด วิธีเช็คนะครับ เอาง่ายๆ อ่าสำหรับ dead pixel วิธีเช็คก็คือให้เรา เปิดรูปที่เป็นสีขาวล้วนนะครับ สีดำล้วนพวกนี้นะครับ เพื่อเช็ค เปิดรูปสีขาวล้วนแล้วกันนะครับ เอาง่ายๆ เปิดรูปที่เป็นสีขาวล้วน หรือว่าพื้นหลังหรือแอปอะไรที่เป็นสีขาวนะครับ เพื่อเช็คว่ามีจุดไหนที่แสงมันไม่ส่องออกมา หรือจุดไหนที่มันมืดมันบอดนะครับ เขาก็เลยเรียกว่า dead pixel อ่า อย่างตัวนี้ผมจะเปิด OneNote อ่า OneNote มันจะมีส่วนใหญ่เป็นหน้าจอสีขาว จากนั้นก็ไล่เช็คเลยครับ ส่วนใหญ่หน้าจอส่วนใหญ่นะครับ ว่าเป็นสีขาวอย่างนี้เราก็เช็คว่าตรงไหนที่มันไม่มีแสงบ้าง ตรงไหนที่เป็นจุดดำๆนะครับ ปกติแล้วหลายยี่ห้อนะครับ ถ้า dead pixel ไม่เกิน สาม จุดเขาจะไม่เปลี่ยนให้ สาม จุดในที่ณที่นี้นะครับ ก็คือ สาม จุดเล็กๆนะครับ เล็กๆมากที่เป็นเม็ดพิกเซลนะครับ บางที สาม จุดนั้นมันอาจจะรวมตัวกันอยู่ใน รวมกลุ่มกันอยู่ มันก็เกิน สาม จุดได้นะครับ ตัวนี้เราก็เปลี่ยนได้เช่นกัน อันนี้ก็เช็คได้ดี อย่ามีจุดมีอะไรแปลกปลอมออกมา อ่า เช็ค dead pixel แล้ว จากนั้นก็เช็คดูที่กล้อง ว่ากล้องเราเราถ่ายออกมาสีเพี้ยนเกินไปไหม ความจริงแล้วกล้องแต่ละตัวมันก็มีความเพี้ยนอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับ อ่า แต่ว่าก็อย่ามากเกินไป แนะนำให้ถ่ายถ่ายพวกพื้นหลังสีขาวลักษณะนี้นะครับ เราจะได้เห็นว่า อ่า ถ่ายออกมาแล้ว ภาพเป็นยังไงบ้าง อ่า มันเพี้ยนไหม มีปัญหาหรือเปล่านะครับ อ่า อ่า อย่างตัวนี้ อ่า เราก็จะมี มันเป็นเวลาถ่ายมันก็มีอยู่แล้วบ้างนะครับ กล้องสมาร์ทโฟน ความเพี้ยน อย่างตัวนี้ก็มีนะครับ แต่ก็ไม่ถือว่าหนักเกินไป ก็ถือว่ายอมรับได้นะครับ อันนี้ก็แสงเพี้ยนของกล้องนะครับ อีกตัวหนึ่งที่แนะนำให้เช็คก็คือ เอ็น เอฟ ซี นะครับ หลายท่านซื้อมาแล้ว เอ็น เอฟ ซี ใช้ไม่ได้นะครับ วิธีการเช็คง่ายๆ ผมแนะนำว่าให้ไปหาเหรียญของรถไฟฟ้าใต้ดินมานะครับ สักหนึ่งเหรียญ ซื้อมาหนึ่งเหรียญนะครับ แล้วก็แอบเช็คออกมาเลย อ่า เป็นลักษณะนี้ เหรียญอย่างอื่นไม่ได้นะครับ รถไฟฟ้าใต้ดิน ขั้นตอนต่อมาให้เราไปที่ setting อ่า แล้วก็ไปที่แท็บ Sense นะครับ แท็บ Sense อันนี้คือแท็บ Sense อ่า แท็บ Sense จากนั้นก็เปิด on อ่า แท็บ Sense ก็คือการใช้งาน เอ็น เอฟ ซี นั่นเอง ตอนนี้เป็น on แล้ว จากนั้นเราก็เอา เอ็น เอฟ ซี tag ตัวนี้หรือเหรียญรถไฟฟ้าใต้ดินตัวนี้นะครับ ไปแตะด้านหลังเครื่อง เพื่อเช็คว่ามีปฏิกิริยาไหม ซึ่งปกติแล้วถ้ามีปฏิกิริยามันจะมีเสียงดังออกมานะครับ อ่า เสียงดังลักษณะนี้แสดงว่า เอ็น เอฟ ซี ใช้ได้ไม่มีปัญหานะครับ ตัวนี้ผ่านนะครับ อ่า ซึ่ง แต่ความจริงตัวนี้จะเขียน เอ็น เอฟ ซี ทับลงไปด้วย NOKIA ไม่ได้นะครับ อันนี้ก็น่าเสียดายที่เพื่อนหลายคนเอามาเล่นสนุกไม่ได้ บางคนบอกว่าเหรียญของ AirPort Link ทำได้นะครับ เวลาเขียน เอ็น เอฟ ซี ลงไป ก็ไปดูคลิปเกี่ยวกับสอนการใช้งาน เอ็น เอฟ ซี ได้นะครับ ผมก็ทำทำไว้เหมือนกัน ที่เหลือนะครับ ก็คือการเช็คการโทรเข้าโทรออก การโทรเข้าโทรออกดูว่าคุณภาพเสียงเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็เราก็ลองโทรหาใครสักคนหนึ่งนะครับ ก็จะได้เพื่อเช็คว่าเสียงมันซ่าไหมมีปัญหาไหมขึ้นดีหรือเปล่านะครับ ก็ใส่ซิมให้เรียบร้อยแล้วก็โทรนะครับ เรื่องการโทร จากนั้น นะครับ ถ้าเรามีเวลา เราก็ ควรไป ลองโหลดแอปพลิเคชัน นะครับ เข้าตัวแต่ความจริงก่อนจะโหลดได้เราต้องสมัคร Microsoft Account ก่อนก็เตรียมตัวตั้งแต่ก่อนไปบ้านนะครับ ก็ลองโหลดแอปดูว่ามันโหลดได้ไหมมีปัญหาหรือเปล่านะครับ ก็จะได้แก้กันที่ร้านเลย แต่ว่าแอปหนึ่งที่แนะนำให้โหลดในตอนเช็คเครื่องนะครับ ก็คือ Hardware Test มีแอปนี้หรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่ลอง search ดู Hardware Test แล้วก็กดค้นหา เราก็จะเห็น Hardware Test ไม่มีครับ มีแต่ Device Info and Test นะครับอลองดู ราคา ศูนย์จุดเก้าเก้า เหรียญ แต่มีเวอร์ชันทดลอง Windows Phone ก็ดีตรงนี้นะครับ ก็คือเราทดลองได้ แล้วก็กดทดลอง อดาวน์โหลดมา จากนั้นเราก็จะมาดูกันว่า แอปพลิเคชันนี้สามารถ test อะไรได้บ้างเกี่ยวกับ Nokia นะครับ เดี๋ยวโหลดเสร็จเดี๋ยวกลับมาดู ความจริงแล้วการเช็คใช้งานก็เช็คเท่านี้ก็ได้นะครับ เบื้องต้น เพราะว่าอย่างไรก็ตามมันก็มี มีเงื่อนไขการเปลี่ยนเครื่องภายในเจ็ดวันอยู่นะครับ แต่ก่อนออกจากร้านก็ดูให้ดีๆแล้วกัน เดี๋ยวเรามาดูว่าแอปพลิเคชันนี้ใช้งานอะไรได้บ้างนะครับ เดี๋ยวผมไปลองใช้งานก่อน ก็กลับมาการที่การ test เครื่องต่อนะครับ คราวนี้เมื่อเราดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Device Info and Test มาแล้ว ก็คือตัวนี้จะเป็นการทดสอบด้วยแอปพลิเคชันตัวนี้ ซึ่งจะเป็นตัวช่วยในการทดสอบได้ดีมาก ถ้าเราไปศูนย์เวลาไปซื้อเสร็จเขายอมให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเราก็ดาวน์โหลดเลยนะครับ ก็ แต่ก่อนดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเราต้องลง Microsoft Office ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเครื่องนี้มีปัญหาเราต้องคืนเครื่องอย่าลืม Hard Reset นะครับ เพราะว่า Microsoft Office นั้นการที่เราจะ logout ออกได้เราต้อง Hard Reset เท่านั้น เดี๋ยวเดี๋ยวเขาไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเสียเงินต่างๆ เดี๋ยวมีปัญหาทีหลัง อ่ากลับมาดูแอปพลิเคชันตัวนี้สำหรับทดสอบเครื่อง Device Info and Test นะครับ ผมก็เพิ่งลองเล่นครั้งแรก เมื่อกี้ search ไปก็เจอตัวนี้ มันเสียเงินเราแต่ตอนทดลองตอน test เครื่องเราไม่จำเป็นต้องซื้อก็ได้ เราสามารถใช้เวอร์ชันทดลองมาใช้งานเข้ามาดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้าง เมื่อคลิกเข้ามาข้างในก็จะมีข้อมูลของตัวเครื่อง ว่าเป็นยี่ห้อ NOKIA เป็นเวอร์ชันของไทยแลนด์แน่นอนไม่ใช่เครื่องนอกนะครับ ถ้าเกิดเป็นชื่อประเทศอื่นก็ระวังเอาไว้นะครับ แล้วก็ข้อมูลอื่นๆที่ผมไม่รู้จักนะครับ <laughs> ก็แน่นอนพลังงานมาจากแบตเตอรี่นะครับ อ่า user info อ่าอันนี้ไม่ต้องสนใจ อันนี้ข้อมูลของเครื่องนะครับ พวกนี้เป็นข้อมูลของเครื่อง Memory อ่า อันนี้ก็สำคัญดูว่า Memory ของเครื่องเราเขาให้มาเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็คือผมชาร์จไปบ้างแล้ว ก็เช็คดูดีๆแล้วกัน อ่าสำหรับตัวนี้อ่ามี contact เท่าไหร่ มีอะไร อันนี้ข้อมูลของตัวเครื่องไม่เกี่ยวกับการ test นะครับ ไม่เกี่ยวกับการ test ส่วนนี้ net network อันนี้ก็สำคัญจะเช็คว่า network ของเราเชื่อมต่อได้ไหม ถ้าเราเอาซิมใส่แล้วนะครับ มันก็จะแจ้งว่าอ่าโหมดการใช้งานต่างๆอ่าพร้อม จี เอส เอ็ม พร้อมนะครับ True นี้ไม่ใช่หมายถึงเครือข่ายมือถือนะครับ หมายถึงใช้งานได้ ส่วน Wi-Fi ผมไม่ได้เปิดก็เลยเป็นอย่างนี้นะครับ Roaming ก็ไม่ได้เปิดก็เลยเป็น fail นะครับ อ่า Radio แน่นอนไม่มีนะครับ เก้าเก้าศูนย์ไม่มี เซ็นเซอร์ต่างๆ มี สี่ ตัว ผมก็จำไม่แน่ใจนะครับ เพื่อนๆต้องไปหาข้อมูลอีกทีว่าแต่ละเซ็นเซอร์เช็คอะไรบ้าง เราก็คลิกเข้าไปเพื่อเช็คเซ็นเซอร์แต่ละตัว แน่นอนอันนี้รู้จักนะครับ position อ่าก็คือเช็คว่าเช็คตำแหน่งของเราว่า G จี พี เอส ทำงานได้ดีไหมเสียไหมนะครับ ก็เป็นการเช็คได้อย่างหนึ่งอ่าอย่างเช่นก่อนไปเราก็ต้องมาดูว่าลองจิจูดและที่จูดของเราเป็นยังไงบ้าง มันตรงไหมนะครับ ก็จะเป็นการเช็คว่าข้อมูล จี พี เอส ตรงหรือเปล่านะครับ location เราตรงไหม อีกอันนึงก็คือ Compass ตัวนี้นะครับ มีส่วนสำคัญมาก ถ้าเราไม่มีเซนเซอร์ Compass ตัวนี้เราจะใช้ Nokia City Lane ไม่ได้ อ่า อันนี้เราจะเห็นว่าเวลาเราเอียงเครื่องหมุนเครื่องยังไง มันก็มีปฏิกิริยาตอบสนองนะครับ รายละเอียดเชิงลึกผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าเอาแค่ว่ามันมีปฏิกิริยาตอบสนอง สำหรับ Nokia ห้าสองศูนย์ ที่มัน ใช้งาน Nokia City Lane ไม่ได้ก็คือไม่มีตัวนี้ล่ะ เซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับ ส่วนอีกสองตัวผมไม่มั่นใจนะครับ เพื่อนๆลองหาข้อมูลดูอีกที อ่า อันนี้สำคัญเลย เอาไว้ test นะครับ test test อะไรบ้าง อย่างแรกก็คือสกรีน ก็คือหน้าจอ screen color เราก็คลิกเข้าไป อ่า มันบอกว่าให้สไลด์หน้าจอ อันนี้ก็คือหน้าจอสีดำเราก็เช็คว่ามันมีแสง เช็คแสงลอดก็ได้ เอาไว้เช็คแสงลอด ตัวนี้เราก็เห็นชัดเลย มันช่วยให้เราเห็นแสงลอดตรงมุมด้านบนนะครับ หรือว่าเช็คว่าบางทีมันจะอาจจะมีพิกเซล เม็ดพิกเซลบางตัวที่มัน มันไม่เชิงบอด แต่ว่ามันมีแสงขาวยิงออกมา เขาเรียกว่าอะไรผมไม่แน่ใจนะครับ ลักษณะนี้ อันนี้คือหน้าสีดำ ต่อมาหน้าสีขาว เราก็เช็คดูนะครับว่ามันมี dead pixel ไหม มีจุดไหนที่เป็นดำๆออกมาโผล่ออกมาโดดออกมาหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็เช็คได้ เราจะเห็นว่าแถบตัวนี้มันมาปิดบังทัศนวิสัยเรานิดนึง ถ้าเราซื้อมาใช้งานจริงก็ แถบตัวนี้จะไม่มีนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรดูไว้คร่าวๆนะครับ หา dead pixel หาจุดบอดโดยใช้สีแดงก็ได้นะครับ สีแดงตัวนี้ก็เช็คจุดบอดได้เหมือนกัน มันเหมือน ไม่ค่อยพอดีกับหน้าจอนะครับ เช็คว่าตรงไหนมันมีจุดบอดบ้าง พิกเซลตัวไหนมีปัญหานะครับ เช็คให้ครบทุกสีนะครับ เพราะว่า ปัญหามีหลากหลาย อันนี้เป็นสีเขียว สีน้ำเงิน อันนี้เป็นการไล่สีดูว่ามันไล่สีได้ดีไหม ถูกต้องไหมจากสีขาว ไปเป็นสีแดงนะครับ ดูว่าหน้าจอเป็นยังไงบ้าง อันนี้คือการเช็คหน้าจอ ต่อมาอันที่สอง ดูเส้น นะครับ ดูลายเส้นแนวนอนเป็นยังไงบ้าง มีเพี้ยนไหม เส้นแนวตั้งมีเพี้ยนไหม นะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าผมพูดถูกหรือเปล่านะครับ แต่ว่าคาดว่าลักษณะนี้เป็นการเช็ค เช็คดูการตีเส้นว่าเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าถ้าหน้าจอมันแสดงผลเพี้ยนก็ไม่ดีนะครับ อันนี้การแสดงเม็ดสีต่างๆ อ่า อันนี้คือการสั่น เมนูที่สามก็คือ ทดสอบการสั่น เราก็กดดูว่ามันสั่นหรือเปล่า อ่า ชัดเจน กดไปหนึ่งครั้งมันก็จะสั่นนะครับ ก็ดูว่าระบบการสั่นเป็นยังไงบ้าง ต่อมาก็ดูกล้อง แคมเมรานะครับ กล้อง มันก็จะบอกข้อมูลของกล้องของเรานะครับ ว่ามันใช้แฟลชได้ นะครับ โฟกัสได้ อะไรได้บ้าง เราก็เช็คสเปคเพื่อให้มันตรงกับรุ่นของเรานะครับ แต่ละรุ่นก็ไม่เหมือนกัน อันนี้คือการเช็คกล้อง จากนั้นก็เช็คระบบเสียง เสียงลำโพงซ้ายมีเสียงไหม ลำโพงขวามีเสียงไหม สเตอริโอเป็นยังไงบ้าง อ่า เริ่มต้นลำโพงซ้าย อ่าไม่มีปัญหา ตรงกลาง สเตอริโอไม่มีปัญหา แล้วก็ลำโพงขวา ก็ไม่มีปัญหา เรื่องเสียงไม่มีปัญหา ต่อมาก็ไมโครโฟน สุดท้ายเช็คว่าไมโครโฟน ทำงานไหมนะครับ อ่า โอ้ โทษทีครับ อ่า อันนี้เป็นการเช็คไมโครโฟน เช็คเสียง โลโล โลโลโล อ่า เดี๋ยวนะ เมื่อกี้มันเพี้ยนนะครับ ผมกดออก อ่า ถ้ามีเสียงมันก็จะขึ้น เวลาเราพูดเสียงก็จะขึ้นนะครับ แสดงว่าลำโพงไม่มีปัญหาใช้งานได้ อ่า เมนูทดสอบก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็เป็นตัวช่วยตัวหนึ่งซึ่งช่วยได้มากนะครับ แนะนำให้โหลดตัวนี้มาใช้ ก็ช่วยได้มากทีเดียวในการเช็คเครื่อง หลังจากที่ผมเช็คมาเรียบร้อย สรุปว่าเครื่องนี้ไม่มีปัญหาอะไร ยกเว้นมีปัญหาเดียวก็คือแสงลอด นะครับ ซึ่งผมเพิ่งมาเจอหลังจากผ่านไปหลายเดือนแล้วนะครับ แสงลอดตัวนี้ เห็นชัดเจนมากนะครับ ก็ขี้เกียจไปเปลี่ยนนะครับ ก็ไม่เป็นไร ก็ไม่มีปัญหา ไม่มีผลต่อการใช้งาน นะครับ ก็นี่คือการทดสอบเครื่องก่อนซื้อนะครับสำหรับ Nokia Lumia ทุกรุ่น ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆครับ